เตาเผาถ่านไร้ปล่องควัน สวัสดีครับ อาจารย์จะให้ดูไส้ แต่ไม่ได้ดูหมดหรอกก็ น่าเสียดายนะครับ ก็ยังเป็นความลับอยู่ ด้านอันเนี้ย ใต้ถังเนี้ยจะมีท่อแบบเนี้ย3ท่อ จะมีรูมีอะไรต่ออะไร ก็เป็นความลับนะครับ ดูไม่ได้แล้ว เพราะว่าปิดไปแล้ว นะครับ ปิดไปแล้ว นี้เดี๋ยวจะต้องออกเหล็กปิดหมดเลย ช่องต่างๆก็จะต้อง ออกปิด นะครับ ปิดยันปิดยันดินยันให้หมดเลย แล้วก็ไอร้อนมันจะขึ้นมาเฉยๆท่อนี้เป็นท่อลำเลียงแก๊ส เสริม อันนี้ คลิป อื่นไม่มี นะครับมีคลิปนี้ นี่เสานี้ตัดแล้วก็ ถังมันแขวนลอยอยู่เฉยๆ แขวนลอยอยู่เฉยแต่ตอนนี้รับน้ำหนักได้แล้ว เพราะว่า ไอ้ตรงนี้เขามีเสานี่เขาตอกลงไปครับ ตอกทำเป็นขา ก็ค้ำได้บ้างแล้วครับ ค้ำได้บ้างแล้ว ตรงนี้ก็จะร้อนไม่มากอันนี้เป็นชั้นเดียวอยู่ครับ เดี๋ยวจะทำเป็น2ชั้นสัก หน่อยนึงสักระยะหนึ่งครับ คืออันนี้เป็น2ชั้นหมดสีแดงเป็น2ชั้นก็จะดีขึ้นกว่าเก่าแล้ว ครับ แต่ความร้อนจะแผ่ออกมาได้มากแค่ไหนก็ไม่รู้ ครับต้องติดตามรับชมกันต่อไปนะครับส่วนรูน็อตด้านบน รูแก๊สก็ยังมีอยู่ เหมือนเดิมเอาเท่านี้ ข้างล่างต้องเจาะใหม่ครับ เจาะรูแก๊สใหม่นี้ยังไม่เสร็จ ต้องติดตามดูกันรับชมกันต่อไป เป็นหุ่นยนต์ละหุ่นยนต์ด้านล่าง ครับ กำลังทำอยู่ครับกำลังทำอยู่ ก็ช้าหน่อยเตานี้โอ้โหคนรอถ่านมากเลย ไม่มีถ่านขายตอนนี้ เพราะว่าซ่อมเตา ทั้งซ่อมด้วยทั้งพัฒนาด้วยนะครับแต่ซ่อมนิดเดียวรู้อ่ะทีนี้ก็รื้อตัดใหม่ เลย พัฒนาเพราะว่าเตานี้ มัน บางเกินไปแล้วแก๊สมันไปเข้าจุดเดียวปัญหาก็คือแก๊สวนไปเข้าจุดเดียว เดี๋ยวอาจารย์จะต้องทำกรรมวิธีใหม่ในการควบคุม ควันหรือว่าแก๊ส ให้มันไปออกใต้นี้ให้น้อยลงนิดนึง ครับ จะทดลองดูก่อน เตาแรก รูสองรู เห็นรูสองรูรูสองรูนี้ มันเท่ากับ4 นิ้ว2 รู เดี๋ยวจะต้องทำให้มันเล็กลง เล็กลงแค่ไหนแค่ไหนก็ยังเป็นความลับอยู่ เดี๋ยวทำเสร็จก่อน เดี๋ยวขึ้นไปทบทวนข้างบนให้ดูครับ นี่ก็มาเพิ่มเติมแล้ว อันนี้เป็น เหล็กที่ จะทำเป็น ตู้เก็บของ เดี๋ยวจะล้อม นี่ปิดเปิดได้ครับใส่กุญแจได้ จะล้อม ด้วยแผ่น เหล็กอีกทีนึง ครับตอนนี้ยังไม่ล้อมหรอกจะทำเป็นโต๊ะไปก่อนเพื่อไว้ขายของ ก็คิดว่าจะทำตรงนี้ นะครับยื่นไม้ชิดทาง จัดตรงนี้ใหม่ ทำเป็นร้านขายของ ร้านขายของดอกไม้ต้นไม้ก็จะ จัดใหม่ครับหลบหน่อยเพราะตรงนี้จะให้ลูกค้าเข้ามา ซื้อของครับ ขายของ จะขาย ผัก ฟักทองเมื่อเช้านี้ก็ เอาตัวผู้มาใส่ผสมไม่รู้จะติดหรือเปล่า นี่แมลงมันก็มา แมลงเต่านี่ มากินผักด้วยดิ ผักนี่ก็โดนช้ำเลยไก่มันมาเหยียบ ไก่นี่มันเหลือเกินจริง ครับ เป็นคะน้า กะหล่ำ คะน้าดอกคะน้าปี เรียกไม่ถูก มีรูพุนเพราะว่าไม่ได้ฉีดยา ฉีดน้ำส้มควันไม้อย่างเดียวครับทันมั่งไม่ทันมั่ง ทำเป็นแปลงผักไว้ เยอะนะ แปลงเล็กๆครับทดลอง ถ้าดีก็ แต่นี้จะทำโชว์ทำให้มันงาม ให้มันดอกใหญ่ให้ได้ ครับ เพราะว่าปุ๋ยหมักเตรียมไว้จำนวนเยอะเลย ปุ๋ยหมัก หมักเองครับ หมักเองหมักใส่ถังมาเนี่ยเป็นพวกผลไม้หมัก นะครับ ผลไม้หมัก ใส่ถังไว้นะครับแล้วก็กรอง แล้วก็อันนี้ก็คือเอามาจากกรุงเทพ เป็นปุ๋ยที่ทำเองก็คือเศษอาหารใน ครัวเราน่ะในครัวของอาจารย์เองเลยแล้วก็ ต้นผักบุ้งกับผักกระเฉด เอาใส่ถังหมักไว้ก็คือใส่ถังสีส้มเนี่ยสีส้มเนี่ยก็ยกมาแล้วไม่ได้หมักต่อแล้ว กรุงเทพ แฟนบอกว่าไม่หมักให้แล้วก็เลยยกมานี่มาเป็นเพื่อนกัน อันนี้ คือตู้ปลาเขาให้มาจากกรุงเทพ ให้มาฟรีเลยครับเนี่ย ให้มาฟรีเลยตู้ปลา ก็เอามาหมักน้ำนี่เป็นน้ำจุลินทรีย์ละน้ำที่อาจารย์ทำปุ๋ยนั่นแหละกรองแล้วก็เทใส่เข้าไป นะครับงามเลยนี่ ผัก ไก่มันคุยซะสิไม่งั้นมันสวยกว่านี้อีก พองมาฟื้นพองฟื้นเนี่ยบางต้นหักล้มเลยไก่มาคุย ก็เลยต้องปักไม้แหลมๆอย่างนั้นแหละมันไม่มีไอ้เขาเรียกว่าไม่มีมุ้งไม่มีรั้ว ไก่มาคุยได้ ก็จะต้องปักหลัก เนี่ยเหี่ยวเลย เพราะว่ามันรากมันหลุดลอยลงมาไง ไก่มันคุย ไก่มันคุย กะเพราก็พยายามเด็ดดอกทิ้งไว้อยู่ครับ ไม่ให้มีดอกมีดอกแล้วเดี๋ยวมันตาย เด็ดให้หมดเลย ไว้กินผัดกะเพรา ครับ เนี่ยโดนไก่คุยเสียดาย ต้นเดียวเป็นดี ก็เลยต้องปักหลัก ผักชีลาว ผักชีลาว ปลูกไว้ครับ ลูกน้องเขาจะกินผักชีลาว ต้นใหญ่แล้วล่ะ ต้นใหญ่แล้วอยู่ซอกอยู่ข้างๆนะมันแข่งกัน เนี่ย โดนไอฝนด้วย2 ครั้งละไอฝนตกไม่เยอะ ตกแค่ไล่ช้าง นี่ก็เตรียมถังไว้เดี๋ยวเอาน้ำหมัก ใส่เติมไว้แล้วก็เอาบัวรดเลย นี่กอปุ๋ยหมักครับ กาบมะพร้าว แล้วก็ดอกไม้ ครับ สีเหลือง เขาให้มาเยอะแยะเลยน้ำท่วม ไม่ได้ปลูกสักที ดีพี่สาวเขาเก็บพันธุ์ไว้ได้ครับไม่งั้นหมดพันธุ์แล้ว ก็เอามาลงไว้ เริ่มขยายพันธุ์แล้ว เนี่ยสวยมากเลย ชั้นดี ดอกเป็นชั้นเลย ดอกเป็นชั้นสวย สวยงาม กระเจี๊ยบ วันนี้พาชมสวนแถมนิดหน่อยครับ จะรู้ว่าเตาเผาถ่านไม่ได้ ทำแต่เตาเผาถ่านนะ กระเจี๊ยบก็เริ่มกำลังขายอยู่ครับ เมื่อวานก็ขายไปได้ประมาณ100 กว่าบาทวันก่อนมันก็ขายไปเรื่อยๆครับ100-200ก็ขายไปเรื่อยๆนี่คือผลผลิตของเรา พริก จานปลูกไว้ห่างกัน1 เมตร1 เมตร แปลงผัก พริก อันนี้มัน ไม่รู้มันเป็นไงเนี่ยรดเท่าไหร่ก็เหี่ยวมันเหี่ยวอะแต่แถวเนี้ย ดีหน่อยเดี๋ยวต้องคุมดินหน่อยอะเอาดินเอาปุ๋ยมาใส่ ครับ แต่พี่บอกว่าไม่ตายพี่สาว บอกไม่ตายหรอกทีนี้จะให้ดูไอ้นี่ครับข้าวโพดไม่ใช่นี่ข้าวโพด1 2 3 4 5 6 7 8ต้นโอ้โห อันนี้ครั้งที่แล้วมันขึ้นแค่ต้นเดียวเล่นเดียว1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 11ต้น มันเป็นอย่างเงี้ยเยอะแยะหมดเลยขึ้น ปลูกทั้งหมด1 2 3 4 5 5แถว5แถว แถวนึงก็ประมาณ20กว่าต้นครับ20กว่าต้น20กว่าหลุม ต้องถอนทิ้งอ่ะโหน่าเสียดายนะ คือโมโหมาก ปลูกนี้ครั้งที่4ข้าวโพดปลูกครั้งที่4ปลูกเท่าไหร่มันก็ตายหมดเนี่ยมันเป็นแค่ต้นสองต้นหลุมเม็ดมันไม่ดีไงก็เราก็คิดว่าเอ๊ะมันเป็นเพราะเหตุอะไร ก็เลยหาสาเหตุไม่เจอไม่รู้จะทำยังไง ก็เลยไปใช้วิธี เขาเรียกว่า เอา เมล็ดมันอะเม็ดข้าวโพดอะนะ เอาไปใส่ผ้าห่อไว้ก่อนใส่ผ้าเอาไปแช่น้ำ ตอนแรกแช่น้ำแล้วต่อไปก็ห่อผ้า ให้รากมันยาวๆเลย นี่ ไม่ค่อยดีแล้วครับครั้งแรกนะไม่ได้ใส่ปุ๋ย ครั้งต่อไปนี่เดี๋ยวจะทั้งใส่ปุ๋ยทั้งห่มดินทั้งอะไรเดี๋ยวจะทำให้มันดีขึ้นแล้ว นี่ต้นนี้ด่างไม่รู้มันด่างเพราะอะไร อันนี้ก็สีม่วง ขึ้นครั้งที่แล้วอ่ะขึ้นแค่ต้นเดียวเนี่ย แย่เลยนานๆต้นนานๆต้นไม่เรื่องไม่ได้เรื่อง แต่ครั้งเนี้ยขึ้นมาเลยหลุมนึง พี่สาวบอกใส่5 เม็ดไม่ใช่ซะแล้วใส่เป็น10 เม็ดเลย8 เม็ด10 เม็ดเลย ขึ้นดีจังเลย แล้วก็จงกระเจี๊ยบ แล้วก็เป็นผักเลื้อยนะครับ ฟักแฟงแตงกวาน้ำเต้าบวบ นะครับแล้วก็ จะมีอะไรต่ออะไรหลายๆอย่าง ถั่วลิสงก็มีทั้งนู้น มะเขือเทศ มะเขือเทศ ไม่ใช่พระเทศนะ มะเขือเทศครับ เนี่ย มันก็เริ่มมีแล้วล่ะงามดีด้วย ปลูกตรงทางชันเงี้ยงามดีมากเลยน้ำไม่ต้องลดมาก ครับมะละกอก็ปล่อยมันขึ้น ดอกไม้ก็ปล่อยมัน สวนหย่อม สวนหย่อมหน้าร้าน ทำร้านค้าครับ ที่นี่ ตอนนี้เน้นขายถ่านก่อน ขายถ่าน แล้วก็เดี๋ยวทำถ่านอัดแท่งกำลังจะสั่งเครื่องอยู่ครับ กำลังเลือกอยู่ว่าจะไปสั่งเจ้าไหนดี เอาไม่ต้องแพงมาก เอามาทำก่อนทดลองก่อนถ้าสำเร็จแล้วเดี๋ยวเราปรับปรุงแก้ไข ทำเอาเองเลย ครับ ที่นี่ก็บอกแล้วครับปรัชญาไม่มีอะไรต้องทิ้ง ครับเบอร์โทรศัพท์อาจารย์นะครับ 0918926424 โทรมาได้นะครับ โทรมาได้ครับ ใครอยากจะเรียนรู้นะครับ คนที่ต้องการเรียนรู้จริงๆโทรมาได้ครับมาคุยกัน ครับ จะมีความรู้จะสร้างจะทำดูเฉย ดูเฉยผ่านๆแล้วไม่ต้องมานะครับ ถ้าจะทำจริงก็ค่อยมานะครับต้องคุยกัน มีน้ำส้มควันไม้ นะครับ การขายน้ำส้มควันไม้นะครับต่อไปก็จะขายปุ๋ยด้วยแล้วก็ขายพวกผักตอนนี้ไม่จ่าละขายแล้ว แล้วก็ กำลังจะขายอย่างอื่นไปเรื่อยๆมีเขียงด้วย ยังรกอยู่ยังรกอยู่ ยังทำไม่สำเร็จก็รก เตรียมแล้วล่ะตู้เย็นมาแล้ว เดี๋ยวจะมีตู้แช่ ตู้เย็นมาก่อน นี่สินค้ากินก่อนครับกินก่อน ใครซื้อก็ขาย กินก่อน แมวก็มาอยู่เนี่ยเขียงนะครับ เขียง ทำแค่นี้ก็ขายได้แล้วขายได้แล้วเนี่ยขัดแล้วแต่ข้างๆยังไม่ได้ขัด ก็ ทำอย่างนี้ไปก่อน ค่อยๆค่อยๆทำค่อยๆปรับปรุงแก้ไขไปเอาแบบธรรมชาติก็ได้ตังค์แล้ว เนี่ยนี่คือผลผลิตจากไม้ครับ แบตเตอรี่ต่ำแล้วจะหมดแล้วครับ จะให้ดูข้างบนเดี๋ยวลืมครับหมดเวลาอันนี้แน่นแล้วบันได แน่นมากเลยเชื่อมเหล็กไว้ยึดติดกับท่อครับเดี๋ยวตรงนี้จะทำเป็นสะพาน สำหรับเดินเข้าไปที่ หัวเตาครับยึดให้แน่นหนาเลย ครับ นี่คือระบบปิดเปิด มีทั้งหมด3ชิ้น นี่ชิ้นแรก ชิ้นแรก วางไว้ก่อน วางชิ้นแรกวางตรงนี้เสร็จแล้วชิ้นที่2วางชิ้นที่3วาง จะสามารถ เขาเรียกว่าควบคุมการทำงาน ของเตาเพราะว่าเตานี้ไม่ใช่แค่สักแต่ว่าเป็นเตาเผาถ่านนะครับ มันไม่ใช่แค่นั้นไง อาจารย์คิดค้นต่อยอดก็คือว่าความร้อนพวกควันต่างๆเนี่ย จะเก็บ เอามาเข้าท่อครับเข้าท่อแล้วจะไปในห้องอบถ่าน ทำถ่านอัดแท่ง วันไหนแดดไม่มีเราก็อบถ่านได้เราก็ตากได้กลางคืนก็ตากได้กลางวันก็ตากได้ ครับ ขอให้เราเผาถ่านในวันนั้นแค่นั้นแหละแต่ถ้าไม่เผาถ่านแล้วก็เอา ถ่านไปตากแดด วันไหนเผาถ่านก็เอาเข้าห้องอบ ทีนี้การเข้าห้องอบ ต่อไป บนนี้ก็อบได้ บนนี้ก็อบได้นะครับอบถ่าน อบสมุนไพร นะครับอบสมุนไพรแล้วก็ทำห้องอบสมุนไพรก็ได้หรือว่าจะอบสมุนไพรแบบ เอาไว้ไม่ต้องตากแดดก็ได้มาอบในนี้ ครับ ห้องอบก็จะอยู่ล้อมรอบเตาอีกทีนึง คุ้มหมดเลย ห้องอบด้านบนนี้ก็จะคุมได้ เป็นแผ่นคุมหลังคาเตาอีกทีนึง คุมแบบว่าให้ไอร้อนมันขึ้นมา ไอร้อนขึ้นมาจากการเผาเพราะว่าไอร้อนเนี่ยมันจะขึ้นมาได้ 7-8 วันเลย เครื่องบินมาพอดี รบกวนก็เลยต้องปิดอันนี้คือฝาแน่นตึกเลย ฝาปิดท่อไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวเอาดินใส่ครับดินใส่เดี๋ยวอันนี้แน่นไม่อยากจะดึงเดี๋ยวไปดึงอีกช่องหนึ่ง นี่ แน่น โอ้มันจะแน่นทุกช่องเลยหรือไง นี่ครับ ฝาคือถัง200 ลิตรมันใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างนี่คือท่อ4 นิ้ว ที่จะมาห้องอบตอนนี้เรายังไม่อบเราก็ปิดไปก่อน ปิดไว้หนึ่ง เราไม่ต้องการควันออก ครับ แล้วก็คุมไว้ ทำทุกช่องทำทุกช่อง นี่ อันนี้ก็จะเปิดง่ายกว่าเมื่อกี้หน่อยครับมันหมุนไม่ได้จังหวะมันก็จะหมุนยากแล้วก็ดันเข้าไปดันเข้าไปให้สุด ก็คือ หนาจะหนาจะไม่หนา เราก็ตั้งตรงไม้แขวนเสื้อนี่ ครับตั้งได้ แล้วก็ดินอุดดินสูตรพิเศษคือดินสูตรขี้เถ้า ครับส่วนนี้ไม่ใช่ไม้แขวนเสื้อเป็นเหล็กเป็นงอยากครับมันหัก งอแล้วมันก็หักเลย แต่เชื่อมมันก็ง่าย ลึกไปหน่อยครับลึกไปหน่อย เหลือช่องหนึ่ง ลักษณะเหมือนกันให้ดูให้ครบเลย ดูให้ครบเลยว่าเนี่ย แล้วก็ เป็นช่องอย่างนี้ แล้วก็ปิดเข้าไป ปิดเข้าไปแล้วก็เอาดินใส่อัด เวลาเรา ยังไม่ได้ทำห้องอบถ่านถ้าทำอบถ่านแล้วเอาต่อเข้ามา เข้าห้องเข้าแท้งครับเราก็ไม่ต้องมานั่งอุดแล้ว ความร้อนจะมาตลอดเวลาแล้วความร้อนอยู่บนผนัง หัวเตาเนี่ยก็จะได้ประมาณ9 วัน 8 วันอย่างน้อย8 วันหรือว่า7 วันก็แล้วแต่นะในแล้วอบคือว่าหลักการจริงๆก็คือ1วันเนี่ย1วันที่เราเผาอยู่เนี่ยเราก็อบได้แล้ว1วัน1คืนนะ แล้วก็อบอีก4 วัน 4 วันก็เป็น5 วัน อย่างน้อย5 วัน 5 วัน 6 วัน 5 วัน 6 วันนี่เราอบถ่านได้ตลอด24 ชั่วโมงนะไม่ใช่แค่กลางวันไง กลางคืนก็อบกลางวันก็อบเพราะความร้อนมันแผ่ออกตลอดเวลา เราก็เขาเรียกว่าเก็บทุกเม็ด ไม่มีอะไรต้องทิ้ง ความร้อน นะครับ จริงๆผนังเตาด้านนอกนี่เราก็สามารถทำเป็นห้องอบได้นะ ถ้าเราทำให้มัน แน่นหนาให้มันสนิทดีแล้วไม่มีปัญหาเราไม่ต้องมากอกทรายอย่างนี้แล้วก็ผนังเตา ทำเป็นเหล็กก็ได้ครับ ทำเป็นเหล็ก เป็นห้องอบถ่านชั้นนอกอีกชั้นหนึ่งแล้วก็หรี่ความร้อน ได้ตามความเหมาะสม ให้ความร้อนออกแค่ไหนก็ได้ ก็จะสามารถเผาถ่านไปด้วยอบถ่านไปด้วย ทำได้หลายๆอย่างตอนนี้ทำแค่นี้ก่อน เตาต่อไปหรือว่าที่จะสร้างขึ้นมา ในอนาคตนะครับ เราก็จะทำให้ ยิ่งขึ้นไปกว่านี้อีก ก็คือได้ผลประโยชน์มากยิ่งกว่านี้ จะไม่มีควันพ่นออกมากมายควัน จะกลายเป็นน้ำส้มมันไม้1 2ไอร้อนจะมาอบถ่านครับ ควันทั้งหมด ก็เราก็จะใช้ระบบวนให้มากเลยแล้วก็บำบัด ควันบำบัด ลมเข้า มีช่องแค่2 นิ้วลมเข้า สุดแล้วมันจะออก สิ่งที่ออกของมาประจำไปมุดในเม็ดทรายมุดในถ่าน มุดในผ้า มุดออกมา แล้วก็ระบายออกมาโดยที่ไม่มีควันให้เห็นเลยครับไอจะเป็นไอแค่ไอน้ำที่ออกมา ไอน้ำไอร้อนเฉยๆครับคลิปนี้ก็สงสัยหมดแล้วแบต